การ์ตูน Lovely Sakura ตอนพิเศษต้อนรับวันเด็กแห่งชาติ ตอนนายต้นกล้ากับอัศจรรย์ดินแดนขนมหวาน ตอนเดียวจบ ถ้ามีน้องคนไหนได้มีโอกาสไปค้นหาคลิปเก่าๆของพี่ดูนะคะ ก็อาจจะเจอเรื่องนายต้นกล้าอยู่นะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่เดินทางไปต่างโลก พร้อมกับเมนูอาหารจากโลกมนุษย์ค่ะ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษของวันเด็กที่พี่จัดทำให้นะคะ หวังว่าจะเป็นของขวัญวันเด็กให้กับน้องๆทุกคนค่ะ และเมื่อวานนี้น้องตั้มก็ได้แนะนำเรื่องแนววันเด็กกันมาด้วยนะคะ พี่ส่งเรื่องนี้ให้แล้วกัน และขอส่งมอบไปถึงน้องคนอื่นๆ ที่อาจจะขอมาเช่นเดียวกัน แต่พี่ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตมิกรวมเรื่องนี้กับหัวข้ออัศจรรย์ดินแดนขนมไปให้ด้วยเลยนะคะ
คุณอาต้นกล้าครับ ผมน่ะอย่างเซ็งเลย วันเด็กปีนี้ดันเกิดโรคระบาดขึ้นมา ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวไหน แถมคุณแม่ก็พาผมมาฝากไว้ที่นี่ซะอีก
เอาน่าเจ้าติวเตอร์ อยู่ในนี้ก็ปลอดภัยกว่าไปข้างนอกนะ เดี๋ยวอาทำขนมอร่อยๆให้กินดีกว่า จะได้อารมณ์ดีขึ้น
โห คุณอาต้นกล้าทำขนมเก่งจังเลย หอมแล้วก็น่ากินมากๆเลยครับ
แม่ของอาน่ะทำขนมขาย ตอนที่อาเด็กๆ ก็จะโดนแม่เรียกให้ไปช่วยทำอยู่ประจำเลย นี่ทำไมยังทำหน้าเหงาๆแบบนั้นอยู่อีกล่ะ
ขนมของคุณอาอร่อยมากครับ แต่ว่าวันเด็กทั้งทีมันน่าจะมีอะไรพิเศษหน่อย
เข้าใจแล้วล่ะ งั้นมาทางนี้ดีกว่านะติวเตอร์
จะพาไปไหนเหรอครับ คุณอาต้นกล้า
ก็พาไปต่างโลกนะสิ ที่นั่นยังไงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้มีโรคระบาดเหมือนพวกเรา
ว่าแล้วเชียว ถ้าจะพาหลานไปก็ดูแลกันดีๆล่ะ เจ้าต้นกล้า
ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับพี่พีท นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สุดยอดของพี่เลยนะ ผมต้องขอขอบคุณนวัตกรรมล้ำหน้าที่พี่ทำขึ้นมาจริงๆนะครับ
โห ที่นี่มันเมืองอะไรกัน สีสันเยอะมากเลยครับ คุณอาต้นกล้า
เจ้าเครื่องทะลุมิติดูจะเลือกสถานที่ได้ถูกใจเด็กๆมากเลย ดูเหมือนมันจะเป็นเมืองขนมหวานนะ
มีแต่กลิ่นขนมหวาน หอมอบอวนเต็มเมืองไปหมดเลยครับ
ติวเตอร์ ดูโน่นสิ บ้านหลังนั้นเป็นรูปทรงขนมเค้กเลย มันเป็นขนมจริงๆหรือเปล่านะ
ผมเองก็อยากรู้ เราไปดูกันดีกว่าครับ
ความรู้สึกเหมือนเข้ามาในเมืองมหัศจรรย์ยังไงอย่างนั้นเลย นี่มันขนมเค้กจริงๆด้วยล่ะ ติวเตอร์
จริงด้วยครับคุณอาต้นกล้า ครีมนี่รสชาติละมุนมากๆเลย
ตอนนี้ท่านพ่อของข้าแล้วก็แม่ของเจ้าก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว เจ้าอย่ามาอ้อนวอนข้าเสียให้ยากเลยแคนดี้
ท่านพี่บราวนี่ ข้าไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของท่านก็จริง แต่ได้โปรดเมตตาข้าสักหน่อยเถิด ข้ายังไม่มีเงินที่จะไปอยู่ข้างนอกได้
เรื่องนั้นมันเป็นปัญหาของเจ้าไม่ใช่ของข้าแคนดี้ หากเจ้าอยากมีเงินก็ไปร่วมแข่งประลองทำขนมให้เจ้าชายเสวยสิ
ข้าไม่กล้าหรอกนะท่านพี่ ข้าไม่ได้ทำขนมเก่งถึงเพียงนั้น เออ ถ้าคุณไว้ใจผม ผมว่าผมพอจะช่วยคุณได้นะครับ เอ๊ะ ท่านจะช่วยข้าได้แน่หรอ เจ้าชายทรงเบื่ออาหาร เสวยอะไรก็เบื่อไปหมด ข้าไม่มั่นใจเลย
ก็ดีมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยยายนี่เป็นภาระข้าจะตายไป
คุณอย่าไปสนใจคนใจดำเลยนะครับ มั่นใจเถอะว่าถ้าเป็นอาหารจากโลกผมจะต้องได้ผลแน่นอน ผมนึกว่าจะไม่มีซะอีก ที่นี่ยังพอมีวัตถุดิบให้ทำนะครับเนี่ย ว่าแต่ขนมที่คุณบอกน่ะ ต้องใช้ส่วนผสมเยอะไหมคะ ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่น้อยครับ แต่ต้นทุนเนี่ยไม่มากแน่นอน มันเทศจ้า มีใบเตยแล้วก็กะทิคั้นสดด้วยนะ เดี๋ยวอีกสิบนาทีเราจะย้ายไปข้างหน้าแล้วนะจ๊ะ เร่เข้ามาเลยจ้า ว้าว ผมกำลังต้องการอยู่พอดีเลยครับ คุณป้า เอ่อ ถ้าอย่างนั้นหนูขอเหมาหมดนี่เลยแล้วกันนะคะคุณป้า แหมขอบคุณมากเลยจ้า แล้วผมต้องไหว้ไหมครับเนี่ย ผมเจอมันเทศ พ่อหนุ่มนี่ช่างมีอารมณ์ขันจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเวลาเจอมันเทศ มะเขือเทศ นกกระจอกเทศ ปลาหมอเทศ พ่อหนุ่มก็คงต้องไหว้หมดละจ้า <laughs> คุณป้านี่ตลกจังครับ เอาล่ะครับ คุณแคนดี้ ตอนนี้เราได้วัตถุดิบมาพร้อมแล้ว สถานที่ก็พร้อมด้วย เรามาเริ่มทำขนมกันเลยดีกว่า มันชื่อขนมอะไรนะคะ คุณต้นกล้า ไข่นกกระทาทอดครับ ชื่อแปลกจริง แล้วนี่ต้องทำอะไรคะ เอามันเทศมาปอกเปลือกครับ ไม่ต้องเครียดนะครับ มันไม่ได้ทำยากอะไรขนาดนั้น คุณต้องทำได้แน่นอน แล้วก็เอามันเทศที่ปอกมาล้างใช่ไหมคะ ใช่ครับ ล้างแล้วแช่น้ำปูนใสเอาไว้ จากนั้นเราก็เอามาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ครับ ทีนี้ก็เอามานึ่งเหรอคะ ใช่ครับ เราจะนึ่งมันเทศจนมันสุก
คุณอาต้นกล้าครับ ผมอยากปั้นขนมจังเลย
เดี๋ยวได้ช่วยปั้นแน่นอนเจ้าติวเตอร์ แบบนั้นล่ะครับ เอามันที่นึ่งจนสุกแล้วมาบด เสร็จแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย ตามด้วยน้ำตาลทราย และคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตามด้วยแป้งมัน แป้งสาลี ผงฟู น้ำใบเตย แล้วนวดให้เข้ากัน นี่ถ้าได้ผงไมโลมาด้วยจะดีมากๆเลย เสียดายจังที่นี่ไม่มี
ถ้าเป็นผงไมโลแล้วก็ในกระเป๋าของผมมีนะครับ เอาที่ผมไปก็ได้
งั้นดีเลยเจ้าติวเตอร์ เดี๋ยวเราจะใส่ผงไมโลไปด้วยซะเลย ต่อไปก็ตามด้วยหัวกะทิกับไข่แดงที่เตรียมเอาไว้ จากนั้นนวดให้เข้ากัน จนแป้งนุ่มเนียนไม่ติดมือครับ แบบนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ ได้แล้วครับ แล้วเราก็เอาไปหมักแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมง
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ผมเอาออกมาปั้นได้แล้วสินะ
ลุยเลยเจ้าติวเตอร์ โอเค ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเตรียมทอดกันดีกว่าครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันบัว เราจะใช้ไฟแรงช่วงแรกเพื่อให้น้ำมันมันเดือดก่อนครับ แต่เวลาที่เราจะทอด เราจะเบาไฟลง หยิบขนมลงมาทอดได้เลยครับ เจ้าติวเตอร์ ขอใบเตยตรงนั้นมาให้อาด้วยนะ
ได้เลยครับ
ถ้าเราใส่ใบเตยลงไปในน้ำมันเวลาทอด จะช่วยให้มีกลิ่นหอมครับ เวลาสุกแล้วเอาขึ้นมาต้องโยนสูงแบบนั้นเลยเหรอคะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ ผมแค่โชว์ power เฉยๆ
กลิ่นมาจากทางนี้แน่ๆเลยพวกเรา ขนมอะไรกัน
นั่นน่ะสิ ไม่เคยได้กลิ่นขนมอะไรที่มันหอมเตะจมูกแบบนี้มาก่อนเลย
เด็กๆ ทางนี้จ้า มารับขนมไปกินกันนะ รับรองว่าสูตรนี้กินแล้วต้องติดใจแน่ๆ
ใช่เลย อร่อยมากๆครับ คุณอาต้นกล้า
เอาล่ะ ทีนี้ก็เข้าแถวนะ ห้ามแย่งกันนะจ๊ะ ในที่สุดก็ถึงวันประลองแล้วนะ
หวังว่าคุณแคนดี้เขาคงจะชนะนะครับ
เชื่อใจเถอะ สูตรนี้น่ะ เป็นสูตรที่แม่อาทำขาย ส่งอาเรียนเชียวนะ
เฮ้ยนี่เหรอคู่แข่งของฉันแค่ขนมบ้านๆแค่เนี้ยจะมาสู้เค้กอลังการของฉันได้ ว่าแต่ขนมอะไรก็ไม่รู้หน้าตาแปลกๆ
นี่พวกเจ้าทั้งสองคนทำขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วสินะ
เพคะของหม่อมฉันเป็นเค้กที่สวยงาม
ส่วนของหม่อมฉันเป็นขนมไข่นกกระทาเพคะ ข้าว่าขนมเค้กของเจ้าสวยงามก็จริง แต่รสชาติจำเจเกินไป รสนี้ข้าพบได้ทั่วไปในอาณาจักรขนมหวานของเรา
อะไรกันไม่ทรงโปรดเหรอเพคะ
ส่วนของเจ้าลูกกลมๆเช่นนี้แปลกตาดี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขนมรสแบบนี้ข้าไม่เคยกินมาก่อนเลย
เป็นอะไรไปหรือไม่พะยะค่ะเจ้าชาย หากนางใส่อะไรแปลกปลอมลงไปข้าจะจัดการนางเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ มันอร่อยมากต่างหาก เจ้าชื่ออะไรน่ะ หม่อมฉันชื่อแคนดี้เพคะ เอาละแคนดี้ ขนมของเจ้ายอดเยี่ยมมาก ข้าขอประกาศว่าเจ้าเป็นผู้ชนะในการประลองแข่งขนมหวานครั้งนี้ ขอบพระทัยเพคะ เจ้าทำให้ข้าถูกใจและมีความสุขเป็นอย่างมาก ข้าจะแต่งตั้งเจ้าให้ขึ้นเป็นราชินี
อะไรกันขนมหน้าตาแปลกๆนั่นนะเป็นไปไม่ได้
ขอบคุณคุณต้นกล้ามากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ เพราะคุณมีความสามารถด้วยแหละ ถึงได้ทำได้
ยินดีด้วยนะครับคุณแคนดี้
พวกเราคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะครับ เดินทางปลอดภัยนะคะ เป็นไง มาต่างโลก สนุกไหม เจ้าติวเตอร์
หายเบื่อเลยล่ะครับคุณอา
อ้าวกลับกันมาแล้วเหรอทั้งสองหนุ่ม
ครับ คุณลุงพีทสนุกมาก ๆ เลย คุณอาต้นกล้า แล้วผมจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบนี้อีกไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าติวเตอร์เป็นเด็กดี
เย้ ดีใจที่สุดเลยครับ
จบแล้วค่ะสำหรับตอนพิเศษต้อนรับวันเด็กค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งช่องกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ